สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศของการเรียนพิเศษนะครับ นี่คือบรรยากาศครับไปติดตามบรรยากาศเหล่านี้ได้ในช่องครูครับกดติดตามกดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษของเด็กคนหนึ่งครับผมเราก็จะมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเขานะครับถ้าพร้อมแล้วครับเราจะส่งเสียงร้องเพลง Happy Birthday กับเขาไปพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ Happy Birthday to you นี่คือเจ้าของวันเกิดครับ นี่ก็เจ้าของวันเกิดครับ ครับก็เมื่อสักครู่นี้ครับก็เป็นบรรยากาศของการร้องเพลง Happy Birthday ครับผมนะครับก็อย่าลืมไปอวยก็ฝากวันเกิดของเด็กๆไว้ตรงนี้ด้วยนะครับฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งให้กับพวกเขาด้วยนะ ช่วยไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับผม นะโอเคฝากด้วยครับมีคนฝากช่องนะครับโอเค มีใครจะฝากผลงานอะไรไหมครับโอเคนะโอเคแล้วเจอกันไปละ